สร้างอาวรณ์วัตถุหรือว่าสิ่งทานเจตนาของแต่ละอย่างเนี่ย คือเป็นกำแพงบุญของเจ้าของทั้งนั้น เป็นบุญกุศลของทุกคนที่มานี่แหละมาร่วมกัน เราตั้งจิตตั้งใจมาก็คิดดูสิมันไกลขนาดไหนค่าน้ำมันหมดขนาดไหน เราเสียสละเวลามานั่นน่ะ เรามีศรัทธามีความเชื่อว่าเรามาสร้างบุญสร้างความดีนั่นน่ะมันถึงได้มีอานิสงส์ส่งให้ เขาเรียกว่าส่งให้อะไรส่งให้จิตใจมัน ผ่องใสอะนะจิตใจพอเราทำบุญนี่สังเกตดูที่ตัวสิ เวลาไปพูดไปคุยกับใครไปชักจูงใครมันก็ง่าย พูดง่ายสารพัดที่จะพูดกันเรื่องของการทำบุญเนี่ยมันเป็นบุญเป็นกุศลใส่ตัว แล้วก็คนที่ได้ยินได้ฟังเขาก็อยากร่วมอนุโมทนาด้วย นี่เป็นผลแห่งการทำบุญ แต่ว่าถ้าเราทำบาปไปชักชวนใครใครเขาก็ไม่เอาด้วยเนาะ <laughs> เพราะว่าอะไรศีลก็ห้ามทั้ง5มันมีพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงห้ามไว้นั่นน่ะใช่ไหมล่ะลองดูสิใครไปขโมยของใครเนี่ยกลัวเจ้าของเขาจะรู้แล้ว <laughs> เอาไว้ใจเนี่ยจะทำยังไงเนาะจะไม่ให้เจ้าของก็เห็นกลัวก็จะหาว่าเราเป็นขโมยนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมโทษของมันถ้าเรา ล่วงละเมิดศีลห้าถ้าทุกคนมีศีลห้ารักษาศรัทธาให้ดีพยายามรักษาศีลเนี่ยเอาช่วงแค่สั้นๆนี่ก็ได้ฤดูกาลเนี่ย พรุ่งนี้ก็วันอาสาฬหะแล้วเนาะ แล้วต่อไปก็จะวันเข้าพรรษาแล้วเอาพรรษาหนึ่งเนี่ยเราจะตั้งวิรัตเจตนาเราจะสร้างความดีอะไร3 เดือนเนี่ยเราเอาให้เต็มที่เลย3 เดือนเนี่ยเราพยายามเริ่มต้น ใครที่ยังไม่ได้เริ่มอะไรไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเราก็พยายามสิ่งไหนที่เราไม่ดีเราพยายามละพยายามเลิกเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น มันทำได้หรือไม่ได้แล้วแต่พรรษาหนึ่งเราจะดูจิตที่มันหยิดดิ้นว่ามันจะยอมไหม ดูว่าในใจภายในกายเราเนี่ยมันมีกิเลสความอยากขนาดไหน เราจะเอาชนะมันได้ยังไง ใช่ไหมล่ะเราสังเกตดูสิแต่ก่อนเนี่ย เราเติบโตมาเนี่ยตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่เคยนะจะเอาเหล้ากรอกปากนะโตมากับเหล้าอ่ะนะมากับเบียร์มีที่ไหนอ่ะมีแต่เขาให้กินนม ใช่ไหม นี่ ที่เราไม่อยากเรามาติดมานะ ไม่ใช่มันติดเรานะเราไปติดมานะ เราลองดูเราลองเจตนาเราสร้างความดีเป็นบุญเป็นกุศลกับตัวนั่นแหละนะโอ้มันทำได้ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะต้องฝืนจิตใจนะ ใช่ไหมเราไปกับเพื่อนเฮ้ยเพื่อนคนนี้กินอยู่โอ้เราไม่กินนี่มันคิดยังไงอยู่เนาะกลัวบางทีก็คิดไปว่าเฮ้ยเพื่อนเขาจะติเราอย่างนั้นอย่างนี้แหละทีนี้เรามีข้ออ้างแล้วเพราะว่าเข้าพรรษาระยะเวลาแค่3 เดือนเองตอนนี้เราถือเราจำพรรษาเรานั่นอ่ะเราสร้างคุณงามความดีภายใน3 เดือนเรานี่แหละเราบอกว่าเราของงดเว้นก่อน ช่วงสัก3 เดือนเนี่ยนะเราจะตั้งใจทำความดีเนี่ยแต่ถ้าคนไหนที่มันไม่ได้จริงๆเนี่ย เอาเฉพาะวันพระก็ได้วันพระในพรรษาเนี่ยอุโบสถ15 ค่ำ14 ค่ำเนี่ยที่มันครบเนี่ย เราเอาเฉพาะวันพระก็ได้สมาทานวิรัตทุกคนเนี่ยมันมีศีลอยู่ในตัวอยู่แล้ว นะเพราะว่าทุกคนรักษาศีลแต่ไม่ได้ดูที่จิตใจเจตนาการกระทำเท่านั้นเอง เพราะทุกคนเนี่ยมันผิดที่ไหนวันๆเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีดิ เราก็ไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำบาปนะแต่ว่าเราไม่ได้เจตนาวิรัตมันลงไปเราไม่ได้มองในสิ่งที่เรารักษาเป็นปกติเครื่องอยู่ของคนเนี่ย นี่เราไม่ได้มองกันเท่านั้นเองตามจริงแล้วทุกคนมีบุญมีกุศลนี่แหละตัวนี้แหละ เป็นตัวพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่มีคนที่มาคอยแนะนำคอยตักเตือนเท่านั้นแหละ เรามันประเภทพวกบัวอะไรบัวรุ่นที่3อะนะเราต้องได้ฟังได้ยินบ่อยๆนั่นน่ะธรรมะมันถึงจะค่อยๆซึมเข้าไป <laughs> แม้แต่ตัวอาตมาเองก็อยู่แบบเดียวกันนี่แหละถ้าเป็นพวกบัวรุ่นที่1ป่านนี้ไม่ได้มาเจอกันแล้ว
ใต้ตม
<laughs> ว่า มันไปแล้วมันอาจจะพ้นไปแล้วนะนี่มันก็แบบเดียวกันเราก็ฝึกเนี่ยก็นี่แหละก็ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ เรานับถือศาสนาพุทธใช่ไหมเราก็รู้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหะ เราก็ตั้งใจไปเวียนเทียนรอบหมายถึงว่าการเคารพในพระพุทธพระปฏิมากรรม ใช่ไหมล่ะเพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ล่วงลับปรินิพพานไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ในจิตใจคนนี่แหละ เพราะว่าเรานึกถึงเมื่อไหร่เนี่ยท่านก็เป็นที่พึ่งของเราเวลาเราตกทุกข์ได้ยากเนี่ย นึกถึงพระพุทธพระธรรมคือคำสั่งสอนที่อาตมาก็ได้ก็เรียนรู้มาก็อย่างนี้แหละฝึกจากการปฏิบัติบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราก็นำมาอบรมสั่งสอนกันตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะ แล้วก็พระสงฆ์เนี่ยเรามีโอกาสในช่วงเข้าพรรษาเอาอย่างน้อยที่สุดใครไม่ค่อยได้ทำทานก็พระเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเอาเราตั้งใจจะทำบุญใส่บาตรทุกวันก็ได้เอา90 วันเท่านั้นแหละลองดูว่าจิตใจคนมันจะเป็นยังไงและทำสำเร็จมันจะเป็นยังไง เนี่ยเหมือนกับพวกมีรถพวกออฟรถเดินทางไกลๆเนี่ย ถ้าเข้าไปในที่ลำบากเราจะทำไง พอเวลามันผ่านออกมาแล้วจิตใจมันเป็นยังไง เนี่ยมันจะเปรียบเทียบกันได้นะการเดินทางแห่งธรรมเนี่ย วัฏสงสารที่เรามีอยู่ทุกทุกคนเนี่ยที่เราได้มาเวียนว่ายตายเกิดเรามีมาสมบัติที่เรามีรักษาอยู่ได้พวกเนี้ย มันเป็นสมบัติเก่าที่ติดมาจากอดีตชาติด้วยนะเป็นบุญกุศลที่ส่งนำกันมา เชื่อหรือไม่เชื่อ แล้วลองสังเกตดูสิบางคนที่เขาอยากมีมันมีไม่ได้นะ อยากจะเกิดในที่ดีๆอยากจะเกิดในต้องพ่อต้องแม่คนที่ร่ำที่รวยมีบนกองเงินกองทองก็ไปเกิดไม่ได้เพราะบุญวาสนาตัวไม่พอ อันถึงได้เกิดมาไม่ได้มันต้องมาเกิดเป็นชาวไร่ชาวนาต้องทนทุกข์ลำบากโอ้ยจะกินแต่ละมื้อนี่คิดแล้วคิดอีก จะกินอะไรจะหายังไง มันไม่เหมือนคนในเมืองคนในเมืองนี่ไปต่างกันเลยนะ เพราะพ่อแม่ทำมาเนี่ยบุญกุศลจากที่เราทำอดีตชาติที่เคยทำมาก็มาเกิดในท้องพ่อท้องแม่ที่มันพอมีปัจจัยสิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกนั่นเพราะทานของเขาหรอก เป็นเด็กที่ว่าเขาเคยทานมาเขาทำมา มันถึงได้มาเกิดกันเขาก็พร้อมในสมบัติรูปทรัพย์สมบัติใช่ไหมเกิดมาอาการครบ32ไม่พิกลพิการ แล้วเกิดมามีทรัพย์บนกองเงินกองทอง ทีนี้บางคนแล้วพออยากจะมีปัญญาอีกเกิดบนกองเงินกองทองไม่สามารถรักษาได้อีก เพราะอะไรอ่ะเราไม่ได้ฝึกการปัญญาไม่ได้ฝึกภาวนา เราจะรักษาทรัพย์สมบัตินั้นได้ยังไง นี่แหละปัญหา เพราะว่าการเจริญถึงที่สุดในแต่ละครอบครัวเนี่ยถ้าคนไปถึงที่สุดของมันแล้วเนี่ยมันจะถึงยุคเสื่อม รุ่นลูกต่อไปอาจจะรักษาได้แต่ไม่มีโอกาสที่จะเจริญที่สุดในครอบครัวนั้นคือว่าเขาทำไปถึงจุดสูงสุดแล้ว มีแต่จะค่อยๆเสื่อมไว้ทรงสภาพแล้วก็เสื่อมถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเห็นไหม บางคนที่เคยได้ยินได้ฟังในประเทศไทยนี่ก็มีให้เห็นกองมรดกเป็นร้อยร้อยพันพันล้านต้องมาแตกมาแยกกันออกมา <laughs> ก็ว่าหมดบุญหมดบุญของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เพราะว่าลูกไม่สานต่อ ถ้าสานต่อไปเป็นเศรษฐีต่อก็อาจจะมีขึ้นไปสูงกว่านั้นอีกมันยังไม่ใช่ที่สุดอาจจะมาที่สุดของใครในยุคใดยุคหนึ่งที่รักษาไว้ แล้วก็จะถึงความเสื่อมไป มาพระพุทธศาสนาเรานี่แหละพระพุทธเจ้าก็ทำนายทายไปแล้วว่า 5,000 ปีพระพุทธศาสนานี้ถึงจะสูญถึงจะดับไป แต่อายุพวกเราทุกคู่ทุกคนเนี่ยมันไม่ถึงหรอกมันอยู่ได้ไม่เกิน100 ปีหรอกนะ ชีวิตคนเราเนี่ย100 ปีเนี่ยเราก็เกิดมาตั้งแต่ตัวเล็กๆจนมาโตขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวนะไม่นานก็เฒ่าก็แก่เราก็เห็นแล้วพ่อแม่เราก็แก่เฒ่าลงไปทุกวันทุกวัน แต่ทุกคนเนี่ยเห็นแล้วว่ามันเป็นธรรมชาติจะต้องเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วทำไมเราไม่คิดจะหนีมันล่ะ เราไม่คิดจะหนีออกจากวัฏสงสารนี้ ไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ไปมรรคผลนิพพานน่ะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกหรือไปเสวยภพที่ดีกว่าก็คือสวรรค์สมบัติ นะ เราโดยการทำบุญสร้างทานต่างๆรักษาศีลภาวนาภาวนาก็คือการสร้างปัญญานั่นน่ะพิจารณาหาเหตุและผล เหตุใดที่ทำให้เราเกิดทุกข์เราวิ่งวุ่นอยู่เพราะอะไร เรามีปัญหาเพราะอะไรนะเราหาเหตุค่อยๆขบคิดพิจารณาดูแล้วก็ค่อยหาทางแก้ด้วยอุบายแห่งธรรม ถ้าเราทำตัวนี้ได้นะจิตใจเราก็สบายคนในครอบครัวพ่อกับแม่ก็ไม่ทะเลาะกันลูกก็ไม่มีปัญหานะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะลงตัวเพราะว่ามันมีทุกคนน่ะ ความโกรธความโลภความหลงพวกนี้มันมีอยู่แล้ว เราถึงได้ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้กี่ภพกี่ชาติมาแล้ว เราอยากไปเสวยทิพย์สมบัติที่เขาเรียกว่าทิพย์สมบัติอยากรูปสวยรูปงามก็ถวายของสวยของงามของดีนะ ตัวเองก็ไปเสวยทรัพย์สมบัติตัวนั้นคนที่ทำดีอยู่แล้วเนี่ยนะไม่ต้องห่วงหรอกว่าตายไปเนี่ยเพราะพวกนี้จะรอเราอยู่ของเนี่ยจากของที่เคยสูญเสียพวกนี้นะเป็นแบงค์เศษกระดาษไปเลยนี่ไม่มีประโยชน์นะพอขึ้นสวรรค์นี่เรานึกอยากได้อะไรเป็นของทิพย์ทั้งหมด คือสิ่งที่เราทำไว้ทั้งนั้น นะว่าเป็นปัจจัยพวกนี้กระดาษพวกนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ไปสร้างเป็นกระต๊อบก็ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องเอาไปเปลี่ยนเป็นแรงงานเอาไปเปลี่ยนเป็นอิฐหินปูนทรายขึ้นมาสร้างขึ้นมานะแต่ทีนี้คนหลงสมมุติตัวนี้ ไปยึดติดกับมันมากเกินไปเลยสละไม่ได้ กลายเป็นว่าเป็นคู่ตนีทีเหนียวไปเลย แล้วตนีทีเหนียวแล้วใครจะเดือดร้อนคนในครอบครัวสิ คู่ใกล้ชิดมันเดือดร้อนก่อนไม่ใช่ใครอื่นหรอกเพราะความเห็นแก่ตัวพระพุทธเจ้าจึงสอนให้สละเรื่องช้างก่อน รู้จักการให้ ที่ดีที่สุดคือการให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นน่ะคนที่อยู่ใกล้ตัวเราก็จะได้รับความสุขความเจริญความเมตตาสงสารสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะไปเอื้อเฟื้อต่อกันไปเรื่อยแหละ เห็นไหมล่ะทุกคนที่ได้มารู้จักกันเนี่ยอยู่ตั้งแต่ที่ไหนที่ไหนสารพัดได้มารวมกันได้ทำไมมันถึงได้รวมกันได้ล่ะ ใครตั้งคำถามบ้างไหมทำไมมันมีเหตุอะไรถึงให้เรารวมกันได้ ทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อยู่ๆก็มาอ้าวมันมีเหตุตัวใดเป็นตัวชักจูงใช่ไหม เพราะเราอยากสร้างความดีจิตใจเราอยากสร้างความดีต่างหาก สร้างบุญสร้างกุศลใส่ตัวนั่นแหละเพราะเราเห็นว่าอันนี้มันเป็นงานดีเป็นตัวดีเป็นบุญกุศลที่เราทำไปแล้วความเจริญเติบโตของจิตใจเนี่ย มันจะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราถึงได้มารวมกันทำ เนี่ยตัวนี้ต่างหาก เอาเด้อเมื่อคืนมาเป็นยังไงกัน เมื่อคืนมาเป็นไงล่ะเหนื่อยไหมล่ะเมื่อคืนนี้อยู่ฝนตก <laughs> อยู่ข้างนอกข้างในเนี่ยมันก็ต่างกันอย่างนี้แหละบรรยากาศ ถ้าใครอยากมาอยากอยู่สงบเงียบๆก็ค่อยๆหลบเข้ามาเด้อ <laughs> ถ้ามากันเป็นแก๊งใหญ่ๆนี่มันไม่เงียบนะที่มันแคบไปเลยเห็นไหม <laughs> ศาลาที่เต็มเลย <laughs> คนอยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์นี่เราอยู่แสวงหาเนี่ยเราก็มาแสวงหากว่าจะสำเร็จประโยชน์ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องดำเนินการหลายๆอย่าง เราต้องพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะมันถึงจะทำได้ดังนั้นอาตมาก็ขออนุโมทนาด้วยกับการที่ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย ขอให้สำเร็จประโยชน์ใครนึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อตั้งจิตอธิษฐานเอา เราอยากได้อะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนนั่นแหละ เองก็มีด้วยประการราชนีแหละ <laughs> อ้าวก็กล่าวคำถวายกันอันนี้